อะไรผมมา
ยิ้มนางงามยิ้มห้าพัน
ไหนยิ้มยังไง
ยิ้มห้าพัน
อ่ะลองยิ้มห้าพันซิอ่ะฟอสอ่ะยิ้มสองพัน
ดูขี้โกงมากเลย ยิ้มดูขี้โกงมาก
อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พร้อมกันพร้อมกันหนึ่ง
สวัสดีครับ
สองสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พวกเรา
นักแสดงจากซีรีส์
We are the series
ไม่ใช่
เฮ้ยไม่ใช่ผิดเรื่อง
Perfect ten Liner
เอาใหม่นะครับพร้อมกันนะครับ พวกเรานักแสดงจากซีรีส์
Perfect ten Liner
สายรหัส
เทวดา
เย้
ไม่ได้เตรียม
คุณโดนมากเลย
เตรียมกันแล้วครับได้แค่นี้
สวัสดีครับ
อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ ผ่านมาครึ่งทางแล้ว
เป็นไงบ้างครับ ครึ่งเทอมแล้วน้องเพิร์ธ
โอ้โห จริง ๆ ก็รู้สึกใจหายมาก ๆ ครับ เพราะว่าซีรีส์อะไรนะ แบบใจหายแล้วเพราะมันมันเร็วมามามา
ใช่ครับผม
มาเกินครึ่งแล้วก็รู้สึกว่าเร็วมากๆครับ แล้วก็พวกเราใกล้ปิดปิดกล้องกันแล้ว
ครับ
ก็เหลืออีกคิวเดียวแล้วก็
สองจ้ะ
เหลือเหลือ
อีกสองคิวใช่ครับพี่
สอง
ผมว่าหนึ่ง
ใช่แต่พวกเราเหลือคิวเดียว
ไม่ ว่าไปคุยกันก่อนไหม
โอเคได้
แล้วเออรู้สึก
ผมผมผมแถลงแถลงไข
เดียวเดี๋ยวของคิวคุณไงเออ
ใช่
มีบางคนสองบางคนหนึ่งครับ
ครับ
แต่ละคนคิวไม่เท่ากัน
ใช่
เพราะว่าบางคนก็แบบงานเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ครับ
ใช่เขาว่างแค่วันเดียวเลยครับผมแบบตอบแทนน้อง
ต่อไป
อ่ะแล้วฟอสฟอสมีกี่คิวครับ
อ่ะ
คิวเดียวครับ
มาถามคู่คู่เราก่อนเพราะของคู่เราแบบเออจบไปแล้ว
ครับ
ครับผม
เขาเรียกว่ารุ่นพี่ใหญ่
นี่
ครับ ก็เหลือคิวเท่าน้องๆทุกคนครับผม
ถ่ายนั่นถ่าย
ก็จบจบด้วยกัน ใช่ใช่ถ่ายคิวจบด้วยกันครับผม
ใช่
ถ่ายก่อนแล้วยังไม่ได้ปิดสักที
ของฟอนบุ๊ค feedback เป็นยังไงบ้างแฟนๆว่ายังไงบ้างพี่อาร์กับน้องอาร์ม
อ่า
ผมว่า feedback ดีมากครับ ตั้งแต่ อี พี หนึ่งจนถึง อี พี สิบสี่ ก็เอ้ย อี พี สิบสาม ที่ผ่านมาก็ดีมาก ๆ เลยครับผม ซึ่งอันเนี้ยอยากจะฝากทุกคนนะครับ ขอบคุณแฟน ๆ ทุกคนมาก ๆ ครับ ที่ให้การ support อย่างดี พวกเราก็ได้แต่หวังว่า อี พี ยี่สิบสี่ เนี่ย เราจะพา JuniorMark เนี่ย ไป สอง ล้านทวิตนะครับผม
บ้าเกิน
ผมว่าสองกันน้อยไปเอาสี่ไปเลยกัน
มันล้านมา
เลยเหรอ
สี่ดีกว่า
มันล้านมาทุกคู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจูเนียร์เนี่ยอีคู่สุดท้ายเนี่ย อี พี ยี่สิบสี่ ต้องโถมนะครับทุกคน
โถมโถม
เพราะฉะนั้นต้องพาเพื่อนผมไปสองล้านนะ
อืม
เพราะว่าจริง JuniorMark เนี่ยรอมานานมากสองสามล้านไปเลยทุกคน เราไปด้วยกันเป็นแพ็ค
เราต้อง
เราจะไม่เดินอย่างเดียวดายนะครับผม
ครับ
อ่ะ
เออ
น้องมาร์คว่ายังไงคะ
เออพูดหน่อยมาร์ค
ก็ต้องเอ่อขอบคุณเสี่ยฟอสด้วยนะครับที่ดันน้องมาร์คแล้วก็น้องจูนะครับผมฝากเสี่ยฟอสด้วยนะครับ
ครับ
เออ
ฝากตัวเองด้วย
อ๋อโอเค
เออ
ก็ฝากเอ่อพี่ไฟฟ้ากับน้องวายด้วยนะครับผมก็จนถึง
นี่
อี พี ยี่สิบสี่ เลยก็ฝากทุกคนด้วย
ฝากทุกคนด้วยครับ
แต่อย่าง อี พี ล่าสุดก็ล้านแตกไปแบบไปไกลมากนะคะ
ใช่ฮะ
จะไม่ลุ้นสองล้าน อี พี นี้ก่อนเหรอคะ
อ่ะเป็นไงฮะ ความรู้สึกฮะ อี พี ล้านแรกแตกเป็นไงบ้างฮะ
ก็
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณจากใจมากๆที่ชื่นชอบพวกเราทุกๆคนนะครับในเรื่องแล้วก็ดีใจมากๆที่แบบแฟนคลับเขาทำเพื่อเราขนาดนี้จริงๆเขาแบบไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลยแต่บางคนแบบคอยดูให้เราทั้งวันทั้งคืนนะต้องขอบคุณจากใจทุกคนมากๆที่
ใช่
support แล้วก็รักพวกเราได้มากๆขนาดนี้นะครับ
ใช่ครับผม
อูบูมด้วยอูบูม
พี่บูมอะคะ
ใช่
อูบูมอูบูม
อี พี ล่าสุดตั้งแต่ล้านแตกใช่ไหมครับ ก็ด่าพี่บูม
การโดนต่อยการโดน
ด่าพี่บูมไปละเก้าแสนทวิตนะครับก็ด่า
อ๋อ อันนี้คือสร้างแอคหลุมขึ้นมาด่าหรือเปล่า
ด่าวาลิไปแล้วประมาณเก้าแสน
อ๋อ
ไม่แต่ว่าพี่เพิร์ธคือ
ผมก็เฉลี่ยกับพี่นั่นแหละ
อ๋อโอเคงั้น
คนละสี่แสนห้า
เออคนละสี่แสนห้าแล้วกัน
ผมเห็นเขาไปตัดไปเลยนะ ตัดเป็นอะไรนะลูกเขยอะไรสักอย่างหนึ่งลูกเขยนั่นแหละโอ้โหขอโทษ
ลูกเขยคน
มีอะไรจะบอกเขาไหมคะที่เขาด่าเราเยอะขนาดนั้น
คนโปรด ครับ ก็ต้องต้องอย่าดูแต่ภายนอกครับ มันต้องดูเนื้อในนะจริงๆเขาเป็นคนเนื้อในดีครับใช่
อยากขอโทษแม่น้องเขาไหม
ก็
แม่แม่น้องกันเขาไหม
ผมว่า อี พี ท้ายๆแม่แม่น้องกันก็น่าจะ
โกรธผมเหมือนเดิม
แม่ แม่แม่ผมจับตาคุณจับตาดูคุณอยู่นะครับผม
ครับ
เอาหน้าคนเรามันผิดพลาดกันได้
ใช่
เออสาววายต้องให้อภัยนะ มันเป็นช่องของเรื่องเข้าใจ
ว่าว่าเป็นแบบผู้มีประสบการณ์มาก่อน
ผู้มากประสบการณ์
มากประสบการณ์
ตั้งแต่กินโจ๊กนี่ขยันพูดจริงนะเนี่ย
อ่ะ
พี่บูมว่าไง
อูบูมลูกอูบูมลูกอูบูมลูก
ครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับหนึ่งล้านนามทวิตที่ผ่านมา
อ่า
นะครับผมก็เอาจริงๆคือทุกๆคนในที่นี้ก็คือตั้งใจกันในในการทำผลงานชิ้นนี้มากๆ แล้วก็อยากอยากขอบคุณทุกๆคนนะครับที่พาเรามาถึงหนึ่งล้านแล้ว หวังว่า อี พี ต่อไปจะค่อยๆทะยานขึ้นสู่ไปเรื่อยๆนะครับผม
ผมว่ามันเท่านี้มันวุ่นวายเลยคนเยอะวุ่นวายจริงๆ
อี พี ล่าสุดคุณไฟฟ้าคุณเป็น เอ็ม วี พี นะคะแต่เสียงชื่นชมฝั่งนี้เขาโดนด่า
นี่ พ่อไมโครเวฟพ่อไมโครเวฟ
ไมโครเวฟ
อีกเก้าแสน
ตัวจริงอะตัวตัวจริงเป็นตู้เย็น
ตัวจริงก็เป็นไมโครเวฟ
ไม่ตัวจริงเป็นไปตู้ตู้เย็นค่ะ
ทำไมรู้ได้ไงจ๊ะ
เพราะคุณไม่อบอุ่น
กับคุณคนเดียวค่ะ
อ๋อ
คนอื่นก็อบอุ่นกันทั้งนั้น
ใครก็ได้ผัก
ยืนข้างประตูนี่เหงื่อแตก
สงสารสงสารพี่ฟอยกับน้องมาร์คหน่อย
เอานวมไหม
พี่พี่มีนวมไหมฮะ
อ่ะคุณจู
ครับก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่มีตัวเปรียบเทียบ ทำให้
ทำให้ผมหล่อขึ้นมา
ทำให้
หล่อเลย
พี่ฟ้าเนี่ยดูดีขึ้นมาทันทีแต่พี่ฟ้าเป็นคนดีจริงๆครับ
เออ
แล้วจะดีขึ้นกว่านี้ด้วยแล้วรอติดตามเอา
นี่
ใช่ครับอย่างที่พี่ไฟฟ้าได้บอกไว้ว่า ไม่เกิดวิกฤตไม่เกิดวีรบุรุษนะครับผม
ถูกต้องครับ
พูดหน่อยสิ
มาร์คมีอะไรจะพูดไหมคะ
เออ
ก็เออผมก็รอดูพี่ไฟฟ้าว่าจะอบอุ่นเหมือนไมโครเวฟจริงหรือเปล่านะครับรอดูกำลังกำลังรอดูอยู่ตอนนี้ก็ดูเขาผ่าน
เราดู
part อื่นไปก่อน
โอเค
แล้วแล้วแล้วพี่จูเป็นไมโครเวฟไหมครับ
เออพี่จูเป็นไมโครเวฟป่ะ
ก็รอดูอยู่ไง
อ๋อ
เป็นไหมไม่หมายถึงว่าทุกวันเนี้ยในชีวิตจริงเป็นไหม
โอ้ยอย่าหยิกอย่าหยิกหลังอย่าหยิกหลัง
ทุกวันเนี้ยในชีวิตจริงเป็นไหม
มันแต่ละคนมีความในใจกันเยอะเนาะ
ครับ
นี่เลยรักรักกันค่ะ
บอกแล้วอย่าสอนให้มาร์คสู้คน
เห็นไหมมามาสู้จูคนเดียวเนี่ย
อ่ะแล้ว
มากับปูนนะมากับปูน
มาร์คปูนครับ มาร์คปูนลูก
ถึงปอนแซนจะจบอ่าจะเป็นแฟนกันแล้วนะครับผมดูสปีดโบ๊ทไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าก็จะมาตามหลอกหลอนอยู่ในทุกแน่นอน
ตามหลอกหลอน
หลอน
หลอนตาม
แต่คู่เราก็
ตาม support เพื่อน
ก็ก็หวานอยู่แล้วก็หวานต่อไปเรื่อยๆครับ
คู่คุณก็คลั่งรักมากเหมือนกันนะ
ครับผมก็ถ้าดูอาร์อาร์มเขาก็มาแรงนะแบบมาเร็วเนาะแต่แบบว่าเราก็แบบเอออาจจะ
แซงแต่เราแซง
พุ่งไปก่อนอะไรเงี้ย
อ่ะอย่าง อย่างเหลือคู่พี่เพิร์ลกับแซนต้าเหลืออีกกี่ อี พี อะ
เหลืออีก
ประมาณสามครับ
ครับผมใช่
ประมาณสามแล้วจริงๆก็คือจะแซมต่อไปเรื่อยๆเลยครับยาวๆยันยี่สิบสี่
ใช่ ก็คือจบ part ก็ไม่ได้จบ part พวกเราไม่ได้หายไปเลยครับ
ก็โผล่ไปโผล่มา
ใช่
เราก็วิ่งเล่นกันหมดทุกคู่ครับทุกคนใช่ครับ
ครับผม
เป็น feel ชวบชวบเลย
ชวบ
รับค่าตอนครบเนาะรับค่าตอนครบแล้วเนาะเราต้องออกทุกตอนเนาะ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวค่อยไปส่งตัวละครทีเดียว อี พี ยี่สิบสี่เนาะทุกคน
ซึ่งคู่เราหลังจากนี้จะยังไงคะจะขมหรือแบบหวานละดีละ
เอ
ไม่โดนด่าละ
อ
อืม
ผมว่าได้ท้ายอะหวาน
ใช่
ผมว่าแม่ๆน่าจะกรี๊ดกัน น่าจะให้อภัยตัวโยธาเองครับ
พอมันคลายปมไปแล้วมันก็จะมี
ถ้าเราทำผิดเราโดนด่าเยอะมากเลย
วันเนี้ยครับบอกเลยว่า
แต่วันนี้ต้องบอกเลยว่ามีสายกระซิบมา
ว่าไม่น่ารอด
ใช่หรอ อี พี นี้ อี พี นี้
มีคนกระซิบมาแล้ว
ให้ดูเองดีกว่าแต่ผมว่าสำหรับผมเนี่ย
กระซิบคนนี้หรือเปล่า
อะไรนะ
หรือเปล่า
จริงเหรอ
นี่
ใช่ไหม
พี่กิฟใช่ไหม
พี่กิฟพี่กิฟ
เขามีไลฟ์
พี่กิฟพี่กิฟ
คือคือเพิร์ลมีอะไรจะบอกไหมคะว่าถ้าวันนี้คนดูดูแล้ว
ครับ
อิน
อิน
จะทำยังไงกับเราได้
ทวิตเตอร์อโลนิวครับ
แท็กไปได้เลยครับผม
ไม่ครับถ้าคนดูอินเนี่ยคนในโรงสามารถเดินขึ้นไปข้างบนครับ แล้วก็ไปต่อยหน้าเพอได้เลยครับ หรือว่าฝากบุ๊กต่อยต่อยก็ได้ล้อเล่นล้อเล่นนะล้อเล่นนะครับ
อันนี้พี่บุ๊กรอรอโอกาสนี้อยู่นะ
คือทุกคนสามารถต่อแถวพอ
ตบตบตบเออ
พี่เพิร์ลเดินไปพร้อมได้เลย
อ่าหรือหรือขึ้นไปโอบน้องกันก็ได้
ไม่เดี๋ยวงานเสร็จมี benefit อ่ะเพิร์ดก็ระวังตัวไว้
เรียงคนเรียงคน
หมามุ้ยโรย
โอ้ทำไมหัวบวมๆตอนกลับบ้าน
โดนหยุมโดนหยุมนะครับผม
โดนหยุม
การทำงานของพี่นิวเป็นไงบ้างอะฮะ
โอ้ยน่ารักนะพี่
ไอ้เบิร์ด
เขา
โอ้โหพี่เบิร์ด
ผมชอบทำงานกับพี่นิวมากครับ
จริงครับ
พี่นิวเป็นคน
แกเพิ่งนินทาเขาค่ะ
พี่นิวน่ารักที่สุดในโลกเลยครับ
จริง
ใช่ครับผม
รักพี่นิวที่สุดในโลกเลยครับ
ครับ
ใช่ครับ
ไม่มีใครกำกับได้เท่าพี่กิฟต์แล้วครับ
ใช่
ใช่ครับผม
ไม่มีใครบีบได้หน้าฟังนะพี่กิฟต์แล้วครับ
อ่ะนะ
อ่ะจูบเลยจูบเลย
คือน้ำลาย
คือน้ำลาย
มองหน้ากันยิ้มยิ้ม
คือน้ำลายหนึ่งที
เอากระพริบตาหนึ่งที
ข้างหลังโดนหยิกกันบ้างไหมฮะ
ไม่ไม่ก็มีบ้างครับบางทีถ้าดื้อ
เอาเอาเลยนะคะ มีอะไรระบายตอนนี้
ระบาย
ตอนนี้
อะไรระบายนะครับ
ได้เลย
อ๋อระบาย
สามารถทำอะไร
หมายถึงเผาพ่วงกลับได้เลยเหรอครับเราเราสามารถทำอย่างนั้นได้เลยเหรอครับ
โอ้โห
ให้ใจต้องการเอาเลย
บุ๊กว่าไม่ดีนะครับ จะไม่มีงานเอานะครับ
แบบจ้องอาฆาตมากกับพุ่มกับเรา
เหมือนแบบกองนี้คือคือสนิทสนมกันมาก
สี่กันเกินไปครับ
จริงครับ
สี่กันเกินไปจนบางที
หนักเกินนะ
มันมันหนักเกินครับเริ่ม
เกินเยียวยา
แกล้งกันเป็นงานหลักแล้วแล้วถ่ายเป็นงานรอง
เอาเรียกเวลาเข้าเข้าเข้าหน้าเซตนี่คือฮะมีโดนแกล้งด้วยเหรอ
ก็โดนแกล้งบ่อยครับแล้วอย่างล่าสุดเนี่ยฟอนต์มันก็เอากรรไกรมาแล้วก็ทำเป็นเหมือนจะตัดผมจะตัดผมแต่มันไม่ได้ตัดโดน
แหมยกตัวอย่างคนอื่นตัวเองอะตัวดีเลย
ตอนร้านบางออน
ยังไงนะคะบุ๊กยังไงนะคะ
ไอ้เนี่ยตัวดีเลยจูเนียร์ชอบแกล้งเพื่อน
คือ
ไม่ต้องพี่ตัวหนึ่งคุณ
ไม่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 
เนี่ยอยู่ข้างหลังนี่หยิกหลังพวกอยู่อย่างเงี้ย
เนี่ย
เนี่ยเนี่ย
อูใส่ร้ายใส่ร้ายมากครับท่าน
อยากให้มีกล้องข้างหลังอะไรนะครับ
อะไรนะครับ
ยังไงคะพี่บุ๊กได้พูด
เดี๋ยวบุ๊กไปหาหมอแล้วครับผม
ไม่คือจริงๆ ก็คือทุกคนตอนแรกเรียบร้อยหมดครับผมกับผมกับพี่จูก็คือเรียบร้อยมาก แต่คือเขาเรียกว่ามีแบบพี่ชายคอยนำทางเราก็คือ นี่
เอาพี่เลย
คนนี้อะไรนะฮะ
คือเขาเป็นคนพูดเองด้วยนะว่าเขาเรียบร้อยมาก
ใช่
ต้องให้คนอื่นพูดเนาะ
เออ
ผมพาพูดก็ไม่เชื่อ
อ่ะเรียบร้อยมากเลยยังไงต่อคะ
แล้วก็แบบเจอพี่พี่บุ๊กบ่อยครับ เพราะว่าแกมาเปิดกองกองนี้ก่อน เป็นแบบคนถ่ายคนแรกๆ แล้วน้องๆทุกคนก็เลยซึมซับนิสัยพี่บุ๊กก็เลยเป็นแบบนี้
แต่จริงๆบุ๊กก็เป็นคนเรียบร้อยมาก่อนครับ แต่เมื่อบุ๊กเจอปูนบุ๊กก็เลยกลายเป็นอย่างนั้น
สรุปแล้วไอ้ปูน
จากนักแสดงอาวุโสท่านเนี้ยครับผมอาวุโสหยอกนะพี่
แต่เขาบอกว่าทั้ง
หยอกหยอก
กองมีคนหนึ่งที่ไม่มีใครกล้าแกล้ง
ฟอส
พี่ฟอส
อ๋อเฮียเฮีย
คือยังไงล่ะคะ
ครับผม
ยังไงคะ
แกล้งผมมันไม่สนุกไง
เออ
เออถ้าไปแกล้งบุ๊กหรือแกล้งปูนอะไรมันสนุกกว่าอะไรเงี้ย
แกล้งพี่ฟอสเขาต่อยกลับหรือเปล่า
เอาจริงๆแล้วผมลั่นไว้ตรงนี้แหละผมก็
เออคนก็เลยไม่กล้าแกล้ง
มีกล้องอะเก่งจังไอ้ตัวเนี่ย
ก็มาสิมาสิ
อันไหนเราแกล้งฟอสให้ดูทีหนึ่งอ่ะ
มาสินี่กูหรือบุ๊ก
วันวันก่อนถามบอกว่ากล้าแกล้งไหมบอกไม่กล้ากลัวฟอสมันต่อย
กล้ากล้ามากกล้าแกล้งฟอนมาก
แล้วแกล้ง
เรียกเขิน
โอ้โหพี่จูแค่คำว่ากล้าเสียงยังสั่นเลย
ไม่แกล้งผมมันไม่หนุกอะไรอย่างเงี้ยเออผมในกองผมเป็นผู้ดูที่ดี
ใช่
เออแต่ผมมาชอบดูทุกคนแล้วก็แกล้งกันมันสนุกดี
อ๋อวันหลัง
โชว์
วันหลังเลิกดูแล้วมาห้ามเพื่อนบ้างนะ พี่รู้ไหมกัน
ใครปวดสุดในกองคะพี่จอม
โอ้ย
อ่ะถามเสียงสวรรค์ดีกว่าอ่ะอันดับหนึ่งอ่ะพูดมาอันดับหนึ่งใคร
พี่นิวอ่ะพี่นิวป่วนสุดแล้วในกอง
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องอยู่
อันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเสียงสวรรค์
จูเนียร์จูเนียร์
เห็นไหมทุกคน
สองสองสอง
เอาดี
กสิบุ๊ก
ไม่ใช่เลยไอ้เพิร์ดพี่นิว
น่ะ
อ่ะเพิร์ดเห็นไหมเพิร์ดเพิร์ดก่อน
อ่ะจูยอมรับว่าจูหนึ่งอ่ะจูยอมรับ
ไม่ไม่ต้องหันไปนะ
พี่นิวพูดดีๆนะคิวสุดท้ายเดี๋ยวงอนพี่
เออเพิร์ดสอง
ครับ
อ่ะเรียบร้อยเรียบร้อยสุดละอ่ะ
อ่ะมีชื่อชื่อบุ๊กในนั้นไหมมีชื่อบุ๊กในนั้นไหมครับ
พี่นิว
ไม่มีชื่อ
บุ๊กนะ
ไม่มีชื่อผมเหรอพี่
คืออันนี้เถียงเลย
ครับผม
คุณปวดขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณจูเนียร์
ผมไม่ได้ปวดครับจริงๆแล้วมันได้มาจากเพิร์ดเยอะเพราะว่าเพิร์ดเพิร์ดเป็นคนเริ่มหลาย ๆ อย่าง ใช่ไหมเพิร์ด
จ๋า
เพราะเป็นสารตั้งต้นเหรอ
ไม่คือผมก็ทำตามพี่ชายครับเขาเรียกว่าแบบเดินตามผู้ใหญ่หมาไม่กัดฮะ
ไม่ไม่เราเราไม่เราพูดกันเป็นแบบว่าข้อมูลนะอันนี้เป็นข้อมูล
fact
คือ
fact อ่ะ
คือผมมันไม่เคยทำงานกับพี่นิวมาก่อนพอผมเข้ามาผมก็แบบเรียบร้อยสวัสดีครับพี่นิวสวัสดีครับทีมงานทุกคนมาเรามาตั้งใจทำงานกันนะครับ แต่เพิร์ดเนี่ยเขาเคยทำงานกับพี่นิวมาก่อนเขาก็จะมีความแบบรู้มุมรู้เหลี่ยมเขาสบายแล้วรู้ว่าตรงไหนเล่นได้ แล้วเขาก็สอนผมเล่นเขาก็สอนผมหาจังหวะวิธีการเล่นผมก็เลยแบบอ๋อแกล้งได้อย่างนี้นี่เอง
มันเล่นทุกตรงเลย
ไปไปนี่เหมือนกันนะไปเรื่อย
อัปเดตสุขภาพพี่ฟอส
อัปเดตสุขภาพพี่ฟอสหน่อย
มาถาม
ยังไงคะเขาออก
คุณตอนนี้คุณมีแรงเอาคืนชาวบ้านยังไง
ไม่เคยมีใครแกล้งผมมาดิ
ไม่เขาถามเรื่อง
แต่ที่ป่วยสุขภาพคุณเป็นไงบ้างตอนนี้
อ๋อสุขภาพดีขึ้นครับ ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ยอมรับว่าเป็นการท้องเสีย <laughs> ยาวนานที่สุด เออไม่เคยแบบ admit แล้วก็ออกแล้วก็ต้องไป admit ใหม่แล้วก็ออกแล้วก็ admit ใหม่
อ่ะทำไม admit เอา admit ออกกลับมาทำงานหรือยังไง
มันเหนื่อยแล้วก็ไม่ไหวเลยครับ เหมือนตอนแรก admit รอบแรกแล้วคิดว่าหายแล้ว
อ่ะออกมา
พอไปแบบใช้ชีวิตปกติ กลับไปตอนคืนมาอีกแล้วสิบรอบ
อ่า
เออก็แบบเออก็ต้องเข้าไปอีกอะไรเงี้ยครับใช่
บุ๊คเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วคือเขาบอกให้คุณไปโรงพยาบาลตั้งนานแล้วแต่คุณก็ไม่ไป
ดื้อฟอร์ดื้อครับ
เออเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไหวอะไรเงี้ยครับใช่เออจริงเพราะว่าปกติแล้วพื้นฐานไม่ชอบเข้าโรงพยาบาล
อืม
ถึงจะมีประกันก็เหอะแต่ว่าเออเราก็แบบว่าไม่อยากเข้าอะไรเงี้ย
ไม่รับต่อเข้าหลายรอบ
แต่ตอนนี้คือแข็งแรงดีแล้ว
ดีขึ้นครับดีขึ้นก็เนี่ยสดชื่นเลยครับผมมีแค่กระเพาะเนี่ยที่ยังอ่อมๆอยู่นิดนึง <laughs> กินได้ของอ่อนครับช่วงนี้ใช่แต่ว่าดีขึ้น
เตือนไหมคะว่าอะไรที่แบบทำได้อะไรที่แบบกินได้กินไม่ได้ในช่วงนี้
หมอก็บอกว่าช่วงเนี้ยอย่าเพิ่งห้าวอย่าเพิ่งซ่า กินอะไรที่มันนุ่มๆนิ่มๆไปก่อน เช่นข้าวต้มไม่ปรุงอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อแต่เมื่อตอนที่คุณออกจากโรงพยาบาลรอบแรกคุณก็
มาล่าเกิดขึ้น
เออ
ตอนแรกจะไปกินข้าวต้มแต่ข้าวต้มไม่ว่างผมก็ต้องมา
บอกให้ฟอสจองบอกให้ฟอสจองข้าวต้มนะฟอสฟอสเดินลงมาจากรถเฮ้ยโทษทีว่ะลืมจอง งั้นเดี๋ยวเรากินหม่าล่าแล้วกันเนาะเลยยิ้มเพราะพูดถึงหม่าล่ามาตั้งแต่แรกสุดละ
แล้วเป็นคนเลือกด้วยประเด็น
ใช่
แต่ผมกินซุปกระดูกหมูไง
อ่า
อ่าผมไม่กินหม่าล่าผมกินหม่าล่าไม่ได้ แต่ว่าร้านเนี้ยเออเห็นบุ๊กกับพี่นิวไม่เคยกิน ผมก็เลยแบบเออภูมิใจนำเสนอให้ลองไปกินหม่าล่าดูอะไรเงี้ยเออส่วนผมมากินเออ
แล้วใครเป็นคนสั่งน้ำหม่าล่า
ก็เป็นคนสั่งไงเพราะมันเป็น
อยากให้ลองอยากให้ลอง
มันเป็น signature ต้องสั่งอยู่แล้ว คุณไปกินร้านนั้นคุณไม่สั่งหม่าล่าคุณมาไม่ถึงนะครับเหมือนคุณมาประเทศไทยแล้วแบบคุณไม่ได้เดินพัทยา คุณไม่ได้ไปกรุงเทพสุขุมวิทอย่างเงี้ยคุณมาไม่ถึงเข้าใจไหมเออ
โอเคโอเคไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้วไม่ว่าแล้ว
ก็คือสั่งสั่งให้เขาแต่เราเข้าโรงพยาบาล
เออใช่ครับ
โอเค
อี พี สิบ อี พี สี่ อี พี สี่
อ๋อ
ไอ อี พี สิบสี่เป็นไงบ้าง
อี พี สิบสี่ครับ
สิบสี่สิบสี่ก็คือวันนี้ป่ะ
วันนี้ครับ
สิบสี่
วันนี้ครับ
วันนี้วันนี้
อ่าอ่าเป็นเป็นโยธาบกันแล้วกัน
ครับผม
ก็
วันนี้นะฮะ
ครับ
เอ่อเราจะได้เห็นนะครับการเอ้ยไม่บอกดีกว่า เดี๋ยวดู spoil
เอา spoil แบบไม่ spoil น้องนะ
spoil แบบไม่ spoil ใช่ไหมครับ
อืม
ก็วันนี้นะฮะเราจะได้เห็น point หลักของคู่นี้ครับ
อ่า
อ่าเป็นการเป็นการเขาเรียกว่าอะไรเคลียร์ใจ
เคลียร์ใจ
อ่า
แต่ไม่รู้ว่าจะเคลียร์จริงหรือเปล่า
อืม
อ่ะ
ไม่รู้ว่าจะมีอะไรค้างคาใจอีกไหม
อืม
ต้องรอดูให้
ครับ
ตีโยธาได้เลยไหมคะ
โอ้ย อี พี นี้ไม่ไม่ต้องเตรียมครับผม อี พี นี้โยธาน่ารัก
อ่า
อ่าโยธาน่ารักโยธาน่ารัก
กันก็น่ารักครับ
ไม่แล้วมาจีบอะไรข้างๆกูเนี่ย
เหยินเลย
อะไรอ่ะ
หันมาดูหน้ามุมหน่อยลูก
อะไรอ่ะ โอ้โห
ชอบชอบ
อยู่อยู่กันสองคนมากเมื่อกี้
จะมาเคลียร์กับเขาด้วยไหมคะ
จะจะเปล่านะ
คุณก็คือหนึ่งใน
อะไรครับ
ในเรื่องที่ก่อนเลยนะ
อ๋อ
วันวันนี้ผมว่าผมจะอยู่เงียบๆดีกว่า
อ่า
อ่า
ใช่
จริง ๆ ผมว่าผมก็อยู่เงียบเหมือนกัน
อืม
อืม
เพราะว่าเอาจริงๆก่อนหน้านี้ก็โดนโดนโดนว่ามาเหมือนกันว่าแบบเอ้ยก้าวทำไมใจร้อนจังเลย
อ่า
แต่ก็ช่วยไม่ได้เรารักแฟนไง
อันนี้
อ่ะให้ฝากแฟนๆเดี๋ยวต้องมาได้ชมร่วมกันแล้วค่ะ
แต่เฮีย
ทีนี้
โอเค ผมใช่ไหมโอเคครับผม
อ่ะเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
อ่ะโอเค
ช่วยเดี๋ยวช่วย
โอเคครับผม ครับผมยังไงก็ฝากทุกคนนะครับ กับสายรหัสเทวดา Perfect สิบ Liner นะครับ อี พี นี้นะครับ อี พี สิบสี่ แล้วนะครับ ก็มีถึงหมด ยี่สิบสี่ อี พี ครับ ก็ใครที่อยู่มาตั้งแต่ อี พี หนึ่ง นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ อยู่กันไปถึง อี พี ยี่สิบสี่ นะครับ รับรองว่าสนุกจ้ำจนเข้มข้นแน่นอนนะครับผม
ครับเจ้มจน
จนจน
ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ทั้ง ห้า คู่เลย ห้า รสชาตินะครับ
อือฮึ
อยู่ด้วยกันไปยาวๆเป็น ยี่สิบสี่ อี พี เลย
ครับ
ก็ดูได้นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับสองทุ่มครึ่งทาง จี เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็สองทุ่มครึ่งพร้อมกันทาง วี ที วี ครับผม
อ่า
วันนี้วันนี้ฝากแท็กกันได้ด้วยเนาะ
อ่าก็อย่าลืมติดแฮชแท็กกันด้วยนะครับ Perfect สิบ Liner นะครับ มี S ด้วยนะครับ อี พี สิบสี่ ครับผมวันนี้ครับ
ครับ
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 ครับผม
เราลุ้นสองล้านนะคะ
โอ้ยสาธุ
วายวายเพียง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 
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ฝากฝากอีกอย่างหนึ่งได้ไหมฝากอีกอย่างได้ไหมฝากอีกอย่างหนึ่งได้ไหมอ่าช่วงเนี้ย
ครับ
สองจุดห้า พี เอ็ม อ่ะฝุ่นมันเยอะเห็นแฟนๆทุกคนเนี่ยมาหาเราเนี่ยครับผมอ๋อผมไออ๋อผมผมอ๋อผมอ๋อน้ำมูกเป็นเลือดใช่ไหมอ๋อใช่เพราะว่าคือจริงๆวันนั้นอ่ะล้างจมูกครับล้างจมูกแล้วก็สั่งน้ำเกลือออกพอดีว่าเออมันมีก้อนเลือดติดมาด้วย
ครับ
ครับ
อ่าใช่พอดีว่าเป็นภูมิแพ้แล้วก็อยากจะฝากแฟนๆทุกคนนะครับเออใครที่คิดถึงมาหาพวกเราเนี่ยก็อยากให้ทุกคนใส่แมสเพราะว่าเห็นบางคนเนี่ยมาหาพวกเราอย่างรวมงานรวมพลหลายๆงานทุกคนก็แบบเออไม่ใส่แมสกันก็เป็นห่วงสุขภาพก็อยากให้ทุกคนใส่แมสแล้วก็ช่วงนี้ฝุ่นเยอะมากจริงๆก็ถ้าอยู่บ้านก็ดูแลตัวเองได้ก็ดูแลตัวเองครับพวกเราเป็นห่วงแค่นั้นเองครับใช่ใช่แค่อยากฝากไว้แค่นี้แหละครับใช่เรื่องฝุ่น
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ขอบคุณครับ